ถึงเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับที่เราจะมารู้ผลกันว่าในวันนี้ ลีโอจะสามารถป้องกันแชมป์ลูกทุ่งไอดอลประจำสัปดาห์ไว้ได้เป็นสมัยที่ 11 หรือไม่หรือวันนี้ป๊อปน้ำเตยนุก จะสามารถโค่นแชมป์ประจำสัปดาห์ลงได้โดยมีเงินรางวัล 10,000 บาทเป็นเดิมพัน และผลคะแนนประจำสัปดาห์นี้ออกมาเป็นอย่างไรมาลุ้นกันเลยครับ และผลคะแนนที่ออกมามีดังนี้ครับ ป๊อปได้238นุกได้260 สองคนนี้คือได้ที่4และที่3ประจำสัปดาห์นี้ครับ คะแนนของหนามเตยและลีโอ ยังต้องมาลุ้นกันต่อ และการประกาศคะแนนครั้งนี้เชิญทั้งสองท่านลงมาด้านล่างครับ ยังต้องลุ้นผลคะแนนกันอยู่ระหว่างหนามเตย และแชมป์10 สมัยของเราลีโอถามความรู้สึกตอนนี้ดีกว่าลีโอรู้สึกยังไง
ก็ กดดันครับ
กดดันหนามเตยล่ะ
กดดันเหมือนกันค่ะ <chuckles>
โอ้โห รายการเราชอบกดดันผู้เข้าแข่งขันเหลือเกิน บอกเลยผลคะแนนในวันนี้ มีลุ้นกันแบบเสียวเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะได้แชมป์สมัยที่11ลีโอหรือเราจะได้แชมป์สมัยแรกหนามเตย และถึงวินาทีที่ พวกเราทุกคนจะรู้ผลคะแนนกันแล้วมาลุ้นกันเลยครับ และผู้ชนะในสัปดาห์นี้คือ น้ำเตยครับน้ำเตยครับ297คะแนนครับเฉือนชนะลีโอไปครับ ลีโอได้294คะแนนและวันนี้เราได้แชมป์สมัยแรกคนใหม่นั่นก็คือน้ำเตย แชมป์10 สมัยของเราวันนี้เส้นทางของคุณ หยุดณที่นี้ นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตาม ลีโอในฐานะแชมป์10 สมัย มีเงินรางวัลสะสมรับไปเลยครับ 206,000 บาท ถามความรู้สึกผู้ชนะในวันนี้ดีกว่า ตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไง
ก็รู้สึกโล่งค่ะ <chuckles>
โล่งเมื่อกี้ที่เรียกลงมานี่ตกใจไหม
ใช่ค่ะ ตกใจค่ะ
นึกว่า
นึกว่าจะมาโดนแป้งตรงนี้
โอ้นี่ถ้าโดนตรงนี้ผมก็โดนไปด้วย คงไม่เรียกลงมาถ้าจะโดนอย่างนั้น